นางทองหล่อชำนาญชาตินะครับเป็นชาวตำบลกลางแดดอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยก็พาหลานชายของตัวเองไปเลือกซื้อชุดนักเรียนใหม่ก่อนที่จะเปิดเทอมครับตอนนี้บรรยากาศคนก็แน่นร้านนะฮะแต่จะซื้อมากซื้อน้อยก็แล้วแต่กระเป๋าตังค์ของแต่ละคนครับซึ่งผู้ปกครองปีนี้ก็บ่นเหมือนเหมือนกันนะครับบอกว่าโดนพิษเศรษฐกิจตกต่ำจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้ซื้อของใหม่ได้ไม่มากนักวันนี้เองอย่างผู้สื่อข่าวของเราไปถามเนี่ยเขาก็บอกซื้อได้ไม่กี่ชิ้นครับ
ซื้อทุกอย่างไม่ไม่ได้ ไม่ไหวไหนจะทิ้งอีก ทุกอย่าง
วันนี้ซื้อไปกี่บาทแล้วครับป้า
วันนี้ซื้อไปหมดไป อะไรอ่ะมันพันหนึ่งเหลือมา ร้อยเจ็ดสิบบาทสองพัน สองพันเหลือร้อยเจ็ดสิบบาท
ถือว่า
จ้ะ
เยอะ
เนี่ยอย่างประหยัดแหละ ดูสิคนเล็กไม่ได้อะไรนะได้กระเป๋าแค่รองเท้าอย่างเดียว
ส่วนที่พิษณุโลกนะครับแม้ว่าชุดนักเรียนเนี่ยยังคงขายในราคาเดิมเพิ่มเติมก็คือจัดโปรโมชั่นเข้าไปเช่นปักชื่อฟรีแต่สุดท้ายยอดขายก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับเพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่หลายคนบอกว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายสูงในช่วงที่เศรษฐกิจหยุดชะงักดังนั้นเรื่องของข้าวของก็ต้องชะลอไปก่อนครับ
รัฐช่วยมา สามร้อยหกสิบบาทค่ะ ที่เหลือเราก็ต้องออกเอง
อืม อืมเอ่อแล้วเป็นไงบ้างครับปีนี้ อ่าค่าใช้จ่ายในการไปโรงเรียนนี่ถือว่าเป็นไงบ้าง
ถามว่าเป็นไงบ้างก็ถามว่ามันก็เหมือนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าเหมือนรายได้เราขาดหายไปช่วงโควิด
อืม อืม อืม
อืมก็ถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีผลกระทบกันทั่วหน้า
อืมแต่ก็ยัง เอ่อจัด เต็มที่ให้ลูก
ค่ะก็ยังจัดเต็มที่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อะเนาะไม่มีก็คือผู้ปกครองทุกคนต้องหาอยู่แล้วค่ะ
อืม
หลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่าช่วงโควิดจำนำกันไปเยอะแล้วตอนนี้จะเปิดเทอมจะเหลือของให้จำนำเหรอเดี๋ยวลองไปดูฮะนี่ที่จังหวัดน่านครับมีรายงานว่ามีคนนำของมาจำนำกันเยอะมากจนของเนี่ยล้นออกมาหน้าห้องเก็บของเลยฮะท่านผู้ชมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเครื่องมือทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างเครื่องมือทำการเกษตรเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์เคลื่อนที่เตาแก๊สหรือแม้กระทั่งหม้อหุงข้าวก็ยังมีครับไม่ใช่แค่ที่จังหวัดน่านนะครับไปดูที่ศรีสะเกษกันบ้างที่นั่นก็คึกคักไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะช่วงก่อนเปิดเทอมแบบนี้นะครับแต่ละครอบครัวก็มีค่าใช้จ่ายสูงดังนั้นก็ต้องเอาของมาจำนำกันเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายซื้ออุปกรณ์การเรียนของบุตรหลานนะครับตอนนี้ทางโรงจำนำเองก็สต็อกเงินไว้อย่างน้อย สิบห้า ล้านบาทครับสำหรับผู้ปกครองในช่วงนี้ปิดท้ายกันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผู้ปกครองก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันไม่ต่างจากที่อื่นเลยบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเงินครับยังไงก็ใช้ของเก่าไปก่อนนะฮะของใหม่ก็ซื้อเท่าที่จำเป็นครับ